3 2 1 เริ่ม
วันนี้พวกเราจะแลกกันถ่ายค่ะ
<laughs>
เทนกะด้วย เทนกะอยู่กับ นาจังกับ <laughs> คุณจิยุกิ
ฉันอยู่กับอามานะจังกับเทนกะจัง
ส่วนอามานะอยู่กับเทนกะจังกับคุณจิยุกิเท่านี้ก็ครบ3 คนแล้วนะ
<laughs> นั่นสินะ
อันนี้อร่อย
จริงด้วยสมกับเป็นร้านที่อามานะจังแนะนำ
<laughs> ดีใจจังที่ชอบร้านกัน
ถ่ายไปกินไปนี่ยากจัง
เทนกะจัง
อ๋อ
นี่อ้ามสิ
อร่อย
ดีใจมากๆเลย
ฮะ
อ๋อ
ที่พวกเราทั้ง3คนได้ขึ้นวิงด้วยกันแบบนี้
อามานะด้วย
เทนกะด้วย
หลังจากนี้จะต้องตั้งใจซ้อมกันให้มากๆและมาทำให้ดอกไม้บานด้วยกันนะดอกไม้แห่งรอยยิ้ม
จะพยายามนะคุณโปรดิวเซอร์
อ๋อ ด้วยกัน3 คนนะ
<laughs>